สวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel นะครับวันนี้มากับ 5 นาทีกับ Beyblade นะครับ เดี๋ยวเรามาบอกความรู้กันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะครับกับ ratchet นะครับเขาดูกันยังไงนะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูชิ้นแรกก่อนนะครับไอแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ratchet นั่นเองนะสำหรับ Beyblade X เนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะเป็น part หนึ่งที่จะประกอบมาเป็นลูกข่าง Beyblade นะอันนี้ก็จะเป็น ratchet นะ ratchet แบบนี้นะครับแล้วก็มีหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าอะไรเรียกว่ายังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับพี่ตั้มเอาให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับเราจะต้องดู ratchet จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับในแนวนี้นะซึ่งเราจะเห็นนะครับว่ามันมีทั้งหมด4ปุ่มนะครับพี่ตั้มจะเรียกว่ามันเป็นแกนนะครับ4แกนเนี่ย1 2 3 4ทั้ง2ตัวเลยนะครับเป็น4แกนเราก็จะเรียกว่า ratchet 4นะโดยดูจากมุมด้านบนนี้ เดี๋ยวพี่ตั้มให้ดูอีก2ตัวนะครับดูจากด้านบนนะครับอันนี้เป็น ratchet ที่เรียกว่า ratchet 3แกนนะ พี่ตั้มเอาให้ดูนะครับมุมนี้จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ratchet 5แกนนะ นะครับมี5จุดกระแทก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเวลาเขาเรียก ratchet 580 560นะครับหรือ ratchet 460 480คืออะไรนะครับอันนี้เป็น ratchet 4แกนใช่ไหม ก็จะเป็นตัวเลขตัวแรกนะครับที่เขาพูดว่า ratchet 4นะครับแต่8060นะครับเราต้องดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่ตั้มพลิกให้ดูนะครับ60กับ80ต้องดูมุมนี้นะจะเห็นว่านี่พี่ตั้มมาใกล้ๆแล้วนะ ก็จะเห็นว่าตัว ratchet นะครับสีใสๆนะสีขาวใสเนี่ยใน part ชิ้นส่วนด้านล่างเนี่ยจะนะครับจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับชิ้นแรกนะครับมือซ้ายของพี่ตั้มเนี่ยนะจะเห็นว่าตัว ratchet part ด้านล่างนะครับมันประกบเข้าไปกับชิ้น part ด้านบนสนิทเลยนะอันนี้จะเรียกว่า ratchet 60นะครับในส่วนของตัวมือขวาพี่ตั้มนะครับที่พี่ตั้มกระดิกอยู่เนี่ยนะก็จะเห็นว่า part ชิ้นด้านล่างเนี่ยนะครับมันยื่นออกมานะไม่ได้ไปประกบกับชิ้น part ด้านบนนะเนี่ยก็จะเห็นว่ามันยื่นออกมานะไม่ได้แนบสนิทกันนะครับอันเนี้ยเราจะเรียกว่า ratchet 80 ซึ่งตอนนี้นะครับมันยังดูง่ายนะครับเพราะว่ามันมีแค่2ไซส์เท่านั้นนะครับมี60กับ80นะเดี๋ยวพอรหัส UX มาจะมี70ด้วยนะครับอันนี้ก็จะอาจจะดูยากขึ้นไปสักนิดนึงนะเดี๋ยวพอ ratchet ออกมาจริงๆพี่ตั้มจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับว่าแยกกันยังไงอีกครั้งหนึ่งนะครับพอถึงตอนนั้นนะอันนี้ดูง่ายนะครับต่อไปนะครับเป็น ratchet 3แกนบ้างนะครับ3แกนดูแบบนี้นะครับ360คือตัวไหนนะครับ360คือตัวขวามือนะครับนี่380คือตัวไหนคือตัวซ้ายมือนะครับ60จะเห็นว่าเห็นไหม ratchet ในชิ้นส่วนด้านล่างนะครับตรง part ด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะประกบเข้าไปกับ part ด้านบนสนิทเลยนะครับ แต่ในส่วนของ80จะเห็นว่า part ใส่ด้านล่างนะก็จะเห็นว่ามีขอบนะครับหลุดออกมาจากบล็อกอยู่นะครับก็จะเป็น380นั่นเองในขณะที่ตัวนี้จะเป็น360ถ้าดูมุมนี้ไม่รู้นะมุมนี้จะดูได้แค่จุดกระแทกนะครับ3แกนเท่านั้นเองต้องดูมุมนี้นะครับต้องดูมุมด้านข้าง นะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะต่อไป ratchet 5แกนบ้างนะครับ5แกนนะครับ มุมนี้นะทีนี้อยากรู้ว่าตัวไหน 80 ตัวไหน 60 ดูยังไงนะพอเห็นไหมว่าตัวไหนเป็น 60 ตัวไหนเป็น 80 ตัวไหนเป็น 60 ตัวไหนเป็น 80 นะครับลองดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกหน่อยเร็ว <laughs> มุมด้านนี้ไม่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็น 5 แกนนะครับ แต่ว่าพลิกลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับ แต่ถ้าพลิกลงมาแบบนี้ก็จะเห็นแล้วนะ เห็นไหม60 นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ใครทายขวามือก็ถูกต้องนะครับ 560 นะ ก็จะเห็นว่าตัว ratchet part ชิ้นด้านล่างนะครับ จะประกบสนิทกับชิ้นด้านบนเลยนะครับนะเห็นไหมพอมุมนี้เห็นได้ชัดเจน แต่ในขณะที่ตัว ratchet ตัวนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือเป็น ratchet 580 นะครับ จะเห็นว่าตัว part ชิ้นด้านล่างจะหลุดออกมานะครับ จากกรอบด้านบนนะอันนี้ก็จะเป็น ratchet 580 นะพอใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะรู้แล้วเนอะสามารถคุยกันรู้เรื่องแล้วว่า part ชิ้น3นะครับ60380 คืออะไร อันนี้คือ 3 นะ 80 คือตัวนี้นะครับ 60 คือตัวนี้นะครับ อันนี้ part ชิ้น 5 นะครับ 560 คือตัวนี้ 580 คือตัวนี้นะครับ และอันนี้คืออะไรนะครับ 4 นะ 480 นะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ 4 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น 460 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูกันเป็นแล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ มีเรื่องราวสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับ Beyblade X ก็มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ ไปแล้วเนอะชิ่งไปก่อน สวัสดีครับ